Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสุดยอดขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วโลกอย่าง Meteor จากบริษัท MBDA ซึ่งถือเป็นอาวุธที่หลายประเทศในยุโรปและเอเชีย รวมถึงประเทศไทยเองก็กำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธธรรมดา แต่ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนโฉมหน้าการรบทางอากาศในศตวรรษที่ 21 เลยทีเดียว เราจะพาไปเจาะลึกทั้งในด้านสมรรถนะที่เหนือชั้น เทคโนโลยีการขับเคลื่อนที่ล้ำสมัย ไปจนถึงราคาที่หลายคนอาจตกใจเมื่อได้ยิน Meteor มีความพิเศษเหนือกว่าขีปนาวุธรุ่นก่อนๆเพราะใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Ramjet ที่ทำให้มันสามารถรักษาความเร็วสูงได้ตลอดเส้นทางบิน ขีปนาวุธทั่วไปที่ใช้มอเตอร์จรวดเชื้อเพลิงแข็งมักจะมีแรงขับมากในช่วงต้น จากนั้นพลังงานจะลดลงเรื่อยๆเมื่อเข้าใกล้เป้าหมายแต่ Meteor แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเพราะ Ramjet ทำให้มันดูดอากาศเข้าไปเผาไหม้ร่วมกับเชื้อเพลิง จึงสามารถรักษาพลังงานและความเร็วได้แม้จะเข้าสู่ระยะท้ายขององค์การโจมตี จุดนี้เองที่ทำให้ Meteor น่ากลัวกว่าขีปนาวุธรุ่นอื่นๆ ในด้านพิสัยการยิง Meteor ถูกเปิดเผยว่ามีระยะยิงได้มากกว่า 200 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าไกลกว่าขีปนาวุธ AIM 120 AMRAAM ของสหรัฐอเมริกาอย่างน้อยเท่าตัว แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าคือค่า No Escape Zone หรือพื้นที่ที่เป้าหมายไม่สามารถหลบหนีได้ แม้จะใช้ท่าหลบหลีกขั้นสูงก็ตาม Meteor มีค่า No Escape Zone กว้างกว่า AMRAAM หลายเท่าหมายความว่าเมื่อขีปนาวุธถูกปล่อยออกไป โอกาสที่เป้าหมายจะถูกทำลายมีสูงมากอย่างที่นักบินฝ่ายตรงข้ามแทบจะหมดหนทางหนี ด้านระบบนำวิถี Meteor ใช้เรดาร์แบบ Active Radar Seeker ที่ทำงานได้อย่างอิสระหลังจากปล่อยแล้วไม่จำเป็นต้องให้เครื่องบินแม่คอยส่งสัญญาณนำตลอดเวลาเหมือนยุคก่อนทำให้นักบินสามารถเลี้ยวหลบหรือหันไปโจมตีเป้าหมายอื่นต่อได้โดยไม่ต้องกังวล ขณะเดียวกัน Meteor ยังสามารถรับข้อมูลอัปเดตจากเครื่องบินหรือจากระบบข้อมูลกลางผ่าน Data Link ได้ทำให้มันสามารถเปลี่ยนเป้าหมายกลางทางหรือปรับวิถีให้เหมาะสมกับสถานการณ์จริง ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความแม่นยำและความยืดหยุ่นที่เหนือชั้น ผลการทดสอบจากหลายประเทศในยุโรปยืนยันว่า Meteor สามารถโจมตีได้ทั้งเป้าหมายที่บินสูงและเป้าหมายที่บินต่ำด้วยความเร็วสูง แม้แต่เครื่องบินที่มีลักษณะล่องหนบางส่วนก็ยังถูกจับและทำลายได้ นั่นเป็นเพราะการทำงานร่วมกันของเรดาร์ AESA บนเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ เช่น Eurofighter Typhoon Dassault Rafale และ Saab Gripen รวมถึงการเชื่อมโยงข้อมูลที่ทำให้ Meteor รู้ตำแหน่งเป้าหมายอย่างแม่นยำตลอดเวลา แล้วราคาละเป็นอย่างไร Meteor ไม่ใช่อาวุธราคาถูกแน่นอนมีการเปิดเผยว่าราคาต่อ1ลูกอยู่ที่ราว 150-200 ล้านวอนเกาหลีหรือคิดเป็นเงินไทยราว 50-70 ล้านบาทต่อ1ลูกหรือหากคิดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐก็อยู่ที่ราว 1.5-2 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับสัญญาและปริมาณการสั่งซื้อของแต่ละประเทศ ถือว่าแพงกว่าขีปนาวุธ AIM 120 AMRAAM เกือบ 2 เท่าแต่ประเทศที่เลือก Meteor ก็มักมองว่าราคาสูงนั้นคุ้มค่ากับอัตราการยิงถูกและสมรรถนะที่เหนือกว่า อังกฤษฝรั่งเศสสวีเดนและเยอรมนีต่างก็เลือกติดตั้ง Meteor ให้กับฝูงบินหลักของตนเองแล้วไม่ว่าจะเป็นไทยูน Rafale หรือ Gripen ในเอเชียเองประเทศเกาหลีใต้กำลังพยายามบูรณาการ Meteor เข้ากับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ KF21 Boramae ที่กำลังพัฒนาซึ่งหากสำเร็จ Meteor จะเป็นอาวุธที่ทำให้เครื่องบินรบรุ่นใหม่ของเอเชียก้าวทันมาตรฐานระดับโลก จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือเมื่อเปรียบเทียบในมุมมองของความคุ้มค่า แม้ Meteor จะมีราคาต่อหนึ่งลูกสูงแต่เมื่อคิดในเชิงยุทธวิธีขีปนาวุธที่มีโอกาสยิงถูกสูงย่อมทำให้ไม่จำเป็นต้องยิงหลายลูกเพื่อหวังผล เหมือนการลงทุนสูงแต่ลดความเสี่ยงในการพลาดเป้า ในสถานการณ์การรบจริงนี่คือข้อได้เปรียบที่ทำให้ Meteor เป็นตัวเลือกที่หลายกองทัพมองว่าคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป แน่นอนว่ามันก็มีข้อจำกัดบางอย่าง เช่นการติดตั้ง Meteor ลงบนเครื่องบินแต่ละแบบจำเป็นต้องผ่านขั้นตอนการผสานระบบที่ซับซ้อน ใช้ทั้งเวลาและเงินทุนนอกจากนี้ขนาดและน้ำหนักของ Meteor ที่ค่อนข้างมากก็ทำให้เครื่องบินบางรุ่นไม่สามารถบรรทุกได้หลายลูกเหมือนขีปนาวุธขนาดเล็กกว่า แต่ถึงอย่างนั้นกองทัพหลายประเทศก็ยังยอมลงทุนเพื่อให้ได้อาวุธที่มีขีดความสามารถเหนือคู่แข่ง สิ่งที่ทำให้ Meteor ถูกมองว่าเป็นเกมเชนเจอร์ขององค์การรบทางอากาศก็คือ มันถูกออกแบบโดยคำนึงถึงสงครามสมัยใหม่ที่ใช้เครือข่ายข้อมูลเป็นหัวใจ นักบินไม่ต้องทำงานคนเดียวอีกต่อไป แต่สามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลร่วมกับเครื่องบินลำอื่น เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า หรือแม้แต่โดรนรบ ซึ่งในอนาคต Meteor อาจถูกใช้ร่วมกับแพลตฟอร์มไร้คนขับเพื่อขยายศักยภาพการรบได้อีกด้วย เมื่อสอบถามความคิดเห็นจากนักบินที่มีโอกาสทดลองใช้งาน Meteor ส่วนใหญ่ยอมรับว่าความมั่นใจในการครองน่านฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก เพราะพวกเขาสามารถโจมตีเป้าหมายได้จากระยะที่ไกลกว่าศัตรู และยังมั่นใจว่าโอกาสหลบหนีนั้นมีน้อยมาก สำหรับฝ่ายตรงข้ามเพียงแค่รู้ว่ามี Meteor อยู่บนเครื่องบินของศัตรูก็เพียงพอที่จะทำให้ขวัญกำลังใจลดลงแล้ว สรุปแล้ว Meteor คือขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่มีความล้ำหน้าที่สุดรุ่นหนึ่งในปัจจุบัน ทั้งในด้านพิสัยการยิงความเร็วความแม่นยำและความสามารถในการเชื่อมต่อข้อมูล แม้จะมีราคาที่สูงและข้อจำกัดในการบูรณาการ แต่กองทัพที่ต้องการความได้เปรียบในสงครามทางอากาศย่อมมองว่ามันคุ้มค่าที่จะลงทุน หากคุณสนใจเทคโนโลยีการทหารและการป้องกันประเทศ Meteor คืออาวุธที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง วันนี้ Auto Ride Review ก็ได้พาคุณมาทำความรู้จักและรีวิวเจาะลึก Meteor ทั้งในด้านสมรรถนะและราคาแล้วหวังว่าคุณจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและเข้าใจว่าทำไมมันถึงถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ดีที่สุดในโลก หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวเทคโนโลยีและยานยนต์ทางทหารจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า